จึงตรัสว่าโอ้โอ เวลาป่านชะนี้เอ่ยจะไม่ดึกดื่น จวนจะสิ้นคืนค่อนรุ่งไปเสียแล้วหรือกะไรไม่รู้เลย พระพายรำเพยพัดมาลีเลื่อยอยู่เฉยชิว โอ้แม่นี้ให้อ่อนหิวสุดละหอย ทั้งดาวเดือนก็เคลื่อนคล้อยลงลับไม้ สุดที่แม่จะติดตามเจ้า ไปในยามนี้ ฝูงลิงข้ามบางชนี ที่นอนหลับ ก็กลิ้งกลับเกลือกตัวอยู่ยัวเยีย ทางนกหกก็งัวเงีย เงียบทุกรวงรัง แต่แม่เที่ยวเซซังเสาะแสวงทุกแห่งห้อง หิมเวททั่วประเทศทุกราวป่า สุดสายนายนา ที่แม่จะตามไปเล็งแล สุดโสดแล้วที่แม่จะซับซากฟังสำเนียง สุดสุรเสียงที่แม่จะรำเรียกที่ไรร้อง สุดฝีเท้าที่แม่จะเยื้องย่องยกย่างลงเหยียบดิน ก็สุดสิ้นสุดปัญญาสุดหาสุดค้นเทสุดคิด จะได้พามพบประสบรอยพาลูกน้อยแต่สักนิดไม่มีเลย จึงตรัสว่า เจ้าดวงมนทาทองทั้งคู่ ของแม่เอ๋ย หรือว่าเจ้าทิ้งขว้างวางจิตไปเกิดอื่น เมื่อแม่ฝันเมื่อคืน นี้แล้วแล